ทุกคนดูนิ้วครับดูนิ้วดูนิ้วดูนิ้วเจออะไรครับบนนิ้วอะไรอยู่บนนิ้วครับอะไรอยู่บนนิ้ว
เล็บ
เล็บนะครับเล็บครับครูทอมถามว่าเล็บมีคำราชาศัพท์ว่าอะไรครับ
ระหว่างพระนักขาหรือพระอังคุดครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
พระนาคาพระอังคุด
พระอังคุด
เพราะ
เคยดูหนังสือ
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ทีมฮอนฮูกจะตอบว่า
ข้อ
ข้อ2 ครับ
2ครับ
ข้อ 2 คือ
พระอังคุดครับ
พระอังคุดครับ
ทำไมถึงเลือกตอบข้อ 2 ครับ
เคยเปิดดูในหนังสือครับ
แล้วก็เจอคำว่าพระอังคุดเลย นะครับดูผิดหรือเปล่า แต่ตอบมาแล้วนะครับพระอังคุดนะครับทีมกอไก่ครับถ้าทีมกอไก่ตอบกอไก่จะตอบว่าราชาศัพท์ของเล็บคือ
พระนักขาครับ
พระนาคาครับ
ทำไมถึงเลือกตอบข้อ 1 ล่ะครับ
เพราะว่าดวงตาที่สามมองเห็นครับ
นี่มีดวงตาที่ 3 มองเห็นด้วย
เพราะเดาครับ
อ๋อเดาท่านเองนะครับตาที่ 3 คือเดาแหมเราก็คิดว่าไม่ใช่คนธรรมดานะครับกองเชียร์ครับกองเชียร์คิดว่าเล็บนี่คืออะไรครับระหว่างพระนาขาหรือพระอังคุดครับ โอ้เสียงส่วนใหญ่ในห้องส่งนี่บอกว่าพระอังคุดนะครับแต่ต้องมาลุ้นกันครับว่าข้อนี้จะออกมาเป็นพระนาขาหรือพระอังคุดกันแน่นะครับทีมฮอนฮูกตอบมาแล้วครับว่าเล็บมีคำราชาศัพท์ว่าพระอังคุดคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับ เด็ดหรือไม่เด็ดครับ และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ดนะครับเล็บนะครับเราใช้ว่าพระนาขานะครับส่วนพระอังคุดเนี่ยหมายถึงนิ้วหัวแม่มือนะครับ